สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง Veeza เหมือนเดิมนะกับน้องๆสองคนอ่ามาเล่นเกมกันดีป่ะ
เกมอะไรอ่ะ
เอาเกมเกมอะไรดีอ่ะ
เบียร์ปองพี่
เอาเบียร์เบียร์ปองเหรอ
โยนปิงปองลงแก้ว
อ๋อเบียร์ปิงปองโอ้ย
น้องเขามาจีบเราให้น้องเล่นเกมก่อน
อ๋อเหรอ อ๋อ
นะมีแก้วสามแก้ว
อ่ะ
แล้วเราก็โยนลูกปิงปองให้ลงแก้ว
อุ้ยง่ายดิ
อ๋อ
ง่ายดิสามแต่ปิงปองสามลูกปิงปองสามลูกลงถ้าลงแค่ลูกหนึ่งอ่ะไม่ต้องกินแล้วถ้าไม่ลงเนี่ยมีน้ำพระบิดาแปดแก้ว
หนูเซียนหนูเซียนงานวัดอะ โอเค
แปดแก้วแปดอย่างบอกเลยว่าชื่นใจพร้อมหรือ
ก็
ไม่เอา
เปล่า
พร้อมครับผมพร้อมอึ้งอยู่นิดนึงกันเลยดีกว่า
ไม่พร้อม
เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ
ครับผม มาเล่นกันเลยดีวะ
คือตอนนี้บิมได้กลิ่นน้ำปลาร้า
หรอ
ใช่
เฮ้ยอย่าเรียกน้ำปลาร้าพระบิดา
ไม่
น้ำพระบิดาลูก
ไม่พร้อมมากเลยอะ
กลิ่นแรงมากเลยอ่ะ
อีตอแหล
เอาใครก่อน
อ่ะ
ไปซ่า
อ่าได้เลยเอาเลยไหม
อ่ะ
เอาเลย
อ่ะ
มา
ใครนับผมใครนับเอาโอเคอ่ะ
โอเคหนึ่งสองสามแบะ
แหม
แบะแบะ ออกแปดกันสองคนพี่แปลกเมื่อกี้พี่ดูภาพช้าเลย
เล่นยังไงอ่ะ มันเล่นไม่เป็นไงขอโทษ
ไม่ไงความกระหายไง
แพ้มันแพ้แล้ว
อ่ะผมออกก่อน ผมออกก่อนอ่ะ
เว้ยมันแพ้แล้วแล้วไงปล่อยฉุบ
โอเค
เอายิงชุบยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบโอเคมีคนสอง
อ่ะมา มาแล้วนะครับคนแรกของเรานะครับผมที่ได้กินน้ำพระบิดาของเรานะครับ
แต่แต่ว่า
โอ้ย
เอาไปเลยจ้ะสามลูกสามโอกาสเฮ้ยชี้กำแพงดิ
โอ้โห สามลูก <laughs> ชี้กำแพงก่อนเหรอ
มึงนี่ก็
เอายืนยืนตรงนี้ไม่ได้เหรอ
มึงจะโกงกูทุกเกมเลยเหรอ
โอเคโอเค
มึงชวนกูมาก็โกงกูตลอด
โอเค อันเอาเลยนะครับผม
เอาให้ลง
อุ้ยโอ้ย ไม่โดนมา อุ้ย อายาย
Round one. วัดให้ดีนะคะ
เสียงาน Fight! เฮ้ย เชื่อของจริงช่วยกันดิอย่าให้น้องลง อย่า
หนูก็รอด
อุ้ย Round one. Fight!
อะไรวะ ทำไมนายลงอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ๊ยจะร้อง
สรุปแล้วนะครับผมรอบแรกนะจ๊ะ โอ้ยไม่โดนว่ะ โทษนะ
โดนไหมโอ้โหเอเลย
ได้ไปไหนช็อตหนึ่งหมดเลยนะไม่มีแบบจิบแล้วนี่ไม่เอานะอย่าอ่อนแอนะ
ได้เลยครับ ได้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 โอเคครับ
ล่ะ นะ
อยากกลับบ้านอะ
โอเค
สู้ๆพี่ชาย
โอเคโอเคครับอ่ะผมจับนะ
จับเลยพี่
โอเคครับผม
ยืนอยู่ตรงนี้รู้สึกอยากกลับบ้านทุกนาทีอะ
เอามาแล้วครับผม
มาแล้วจ้า
มาแล้วลูกจ้า
เลขอะไร
เลขเจ็ดครับ
เลขเจ็ด
เจ็ดครับเลขเจ็ด
ได้นำโชค
เลขเจ็ด
อ่ะได้แล้วนี่คือแก้วหมายเลขเจ็ดที่พี่วีจับได้นะทุกคนหนึ่งสองสาม น้ำมะนา
เอา
วเขียนว่าน้ำมะนาว
อ่าเป็นไงนะเบาเบาเบาผิวสบายสบายครับ เอาเลยนะครับผมหนึ่งสอง
โอ้อะไรวะ เฮ้ย
โคตรเปรี้ยวเลย
รอบสองครับผม
รอบสองอีกแล้ว
เอาไงเอาก่อนไหมให้โอกาส
เอาเอานายก่อนก็ได้สิเออนายก่อนนะ
ผมเหรอ ไม่ถามน้องเลย
รอบหนึ่งนะครับ
ให้พี่วีก่อนพี่วีแพ้
เอาพี่บีแล้วเอาได้ได้ผมว่าโอเคโอเคเออ
เออน้องบอกพี่แพ้
ใคร
ได้
คนขี้แพ้ก็ดูแลตัวเองหน่อย
เออเดี๋ยวเห็นผู้หญิง
คนที่แพ้ก็ต้องดูแล ตัวเอง
เออ
เอาเลยนะครับ
จ้ะ
ไปครับผมนี่ไง
โอ้โห เหี้ย
ไม่โดนว่ะ
เฮ้ย ต่อไปมันต้องไม่ดีอ่ะ
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าอร่อย
นี่ไงไปแล้ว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 
โดนแน่นอนโดนแน่นอน
ลูกเดียวลูกเดียว
ไม่โดน เย้
ส่งไม่ได้แล้วว่าใจมันแตกไปแล้วว่าทุกคนไม่มีสมาธิเลยอ่ะ
ไม่ไปไกลๆดิ ไอ้ อ๋อ
โอ้ยนายก็กินบ้างสิ เอาผู้แพ้ต้องทำยังไงอะ
อะอะไรนะแม่
ไปไหนอะวันนี้ นี่น้องก็แพ้อยู่อ้าวเอาแม่ตัวตามไม่
แม่โทรตาม
หนูหนูไม่เอาค่าตัวแล้วแต่ว่าหนูกลับบ้านเลย
ต้องเลยอยู่นี่ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ เออไม่เอาไม่เอาครับผมจับเลยอ่ะ
มาจากก่อนนะเลยดีเฟิร์ส
อ่าได้ได้ให้ก่อนให้ก่อน
ดี น้ำปลาร้าสาธุ
พี่แบงค์เกียมขับแน่เลยอะ เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งคืออะไรเอ่ย
เปลี่ยนแล้ว
โอเคเปิดแล้วนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
น้ำเก๊กฮวยโอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ดูดิ ดูดิ
เจ็ดเค อะไรวะเนี่ย
ผมว่าดิ โอ้โหตื่น
มีบุญค่ะ
โอ้โหสบายเลย
มา
เอาแล้วเอาแล้วครับผม
นี่เดี๋ยวเด้งเข้ามือ
โอ้โหขอเหอะ เลขส
สามครับ
เลขสาม
าม
ผม
คนจริง เอ้ย ใช่หรอ
เฮ้ย เลขสามดูเลขดีนะเฮ้ย
อ่ะ
เลขสามมันอ่ะ
สามนี่ไงสามเห็นว่าเออ
แปดเขียนไม่ครบเปล่า
มาแล้วลูกชาย อ่ามาหนึ่งสองสาม น้ำน้ำ มาแล้วลูกชาย
โอ้โห
นี่ไงคนคิดคอนเทนต์คนคิดคอนเทนต์โดนน้ำปลาร้าจ้า
โอ้
นี่ไง
แอะ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัด
ของจริงแล้วโอ้โหตายแล้ว อ้าวจบไปแล้ว สุดยอดโดนกันทั่วหน้าจ้ารู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
รู้สึกสนุกมากเพราะว่าพี่ไออ่ะดูเป็นคนที่มือดีมากพี่อยากซื้อหวยพี่คือแบบว่า
อ๋อ
จับโดนหมดเลย
อย่าลืมฝากช่องทางติดต่อน้องบีมด้วยนะนี่อยู่ด้านล่างนี้นะครับเล่นเกมจบแล้วอ่าส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงอ่ะอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอ่าช่อง Veeza นะสำหรับพวกเราวันนี้สามคนไปก่อนแล้วนะครับอ่าบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ